ห้า ขั้นตอน Backup และ Restore iPhone ด้วย iTunes ช่วงนี้นะครับ iOS สิบสี่ กำลังมาแรงเลยนะครับ มีคนพูดถึงเยอะนะครับ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าอยากจะไปลองเล่นใช่ไหมครับ แต่ก่อนจะไปลองเล่นเนี่ย ผมอยากแนะนำให้คุณ Backup ก่อน แล้วก็รู้จักวิธีการ Restore ด้วยนะครับ เพราะมีหลายคนนะครับ พอไปใช้งานหรือไปเล่นแล้วอยากจะ Restore กลับมา คราวนี้ทำไม่เป็นทำไม่ได้ คลิปนี้ครับจะแนะนำวิธีการทำตั้งแต่ติดตั้ง Backup และ Restore ครับ ไปดูดีกว่าครับ เริ่มต้นนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือต้องติดตั้ง iTunes ครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่จะมาคุยกันในวันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่ได้ยากครับ ก็อยู่ที่คุณใช้งานก่อนเริ่มต้นว่าใช้ โอ เอส อะไรครับ อย่างเช่นผมใช้ Windows สิบ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครใช้ Mac หรือในส่วนของ Windows เวอร์ชันอื่น อย่างเช่น Windows เจ็ด นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ ก็กดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีเลือก สามสิบสอง บิตนะครับ หกสิบสี่ บิต แต่ในส่วนของผมเนี่ยนะครับ ผมขอเลือกเป็นที่ตัว Microsoft Store นะครับ กดเข้าไปครับ ของผมเนี่ยก็กดรับเลยนะครับ ถ้าเป็น Windows สิบ ก็กดเปิด Open ตรงนี้นะครับ จะทำการติดตั้งในส่วนของแอปพลิเคชันเลยนะครับ ในส่วนตรง iTunes เข้ามานะครับ กด Install ครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ กดให้มันเปิดใช้งานเลยครับ อ่ะ อันนี้ก็จะคือให้เลือกเลยว่ากดยอมรับเงื่อนไขนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ iTunes แล้วครับ ตอนนี้ก็คือหน้า iTunes ของเรานะครับ ขั้นตอนแรกให้คุณติดตั้ง iTunes ครับ มาต่อที่ขั้นตอนที่สองครับ ก็คือเราจะต้องการทำการ backup และเชื่อมต่อนะครับ ก็คือให้เราหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาครับ iPhone ของเรานะครับ แล้วก็ต่อสาย Lightning เข้าไปครับ พอเราต่อสาย Lightning มันจะถามเราว่าเราเชื่อถือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไหม ถ้าเรากดคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็คือเชื่อถือนะครับ มันก็สามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับ ก็ต้องกดเชื่อถือนะ อย่าไปกดไม่เชื่อถือนะ มันงั้นไม่งั้นใช้งานไม่ได้นะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่นี่ฮะรูปในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับ มุมด้านซ้ายบนกดเข้าไปนะครับ คุณก็จะเห็นรายละเอียดของสมาร์ทโฟนชื่อของเรานะครับ หลังจากนั้นเราจะ backup ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน iTunes และอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะมีสองการ สองการ backup นะครับ backup แรกก็คือ iCloud กับ backup ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือ iTunes ให้คุณกดตัวนี้ครับ ซึ่ง Encrypt เนี่ยให้คุณใส่ password ที่คุณต้องการตั้งไว้ password ตัวนี้คุณต้องตั้งไว้ประมาณ แปด ตัวนะครับ พอใส่ password เสร็จปุ๊บ มันจะให้คุณเนี่ยฮะใส่ในส่วนของรหัสเข้าไปในส่วนของตัวของสมาร์ทโฟนคุณด้วยนะครับ คุณก็ต้องใส่ไปปุ๊บ นี่จะถึงขั้นตอน backup นะครับ ในการสำรองข้อมูลนะครับ จากนั้นคุณจะเห็นเลยครับว่ามัน iTunes เนี่ยจะสำรองข้อมูลสมาร์ทโฟนเราแล้วนะครับ ว่ามันทำการสำรองข้อมูลอยู่นะครับ อันนี้ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลคุณเยอะนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจ ตอนนี้เราสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ มาต่อที่หัวข้อที่สามครับ หัวข้อนี้ก็คือการตรวจสอบว่าเราเคยสำรองข้อมูลไว้หรือเปล่าในคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะจำไม่ได้ เรา backup ไปนานแล้ว เราอยากรู้ไหมว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเราสำรองข้อมูลไว้หรือเปล่านะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ ก็กดไปที่ Edit ครับ กดไปที่ Professional ครับ แล้วกดมาที่ Device พอกดมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะบอกเลยว่า status ว่าคุณเคยสำรองไปวันไหนบ้าง เราเป็นคนที่สำรองข้อมูลบ่อยๆเนี่ย ถ้าเกิดเราดูแล้วมันมีหลายอันนะครับ เราก็เลือกหัวข้อที่เคยสำรองข้อมูลอันเก่าแล้วกด delete ทิ้งไว้ก็ได้ครับ มันก็จะทำให้ ไม่สับสนเวลาเรา Recovery นะครับนี่นะครับเป็นการตรวจสอบข้อมูลในการสำรองข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์ครับมาต่อที่ขั้นตอนที่สี่ครับเป็นขั้นตอนในการตั้งค่าก่อนจะเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เพื่อ Restore นะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับเพราะว่าเจ้า iPhone ของเราเนี่ยมันมีฟังก์ชันชื่อว่า Find My Phone เพื่อป้องกันการ Restore เครื่องกรณีที่เราเครื่องเราถูกขโมยฮะแล้วคนอื่นแอบจะมาอะไรฮะ Restore เครื่องเพื่อเอาไปใช้นะครับเราก็ไปเปิดฟังก์ชันนี้ไว้อยู่ใช่ไหมครับเราจะต้องปิดมันเพื่อให้สามารถ Restore ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนครับเริ่มต้นให้เข้าไปที่ Setting ครับจากนั้นก็เข้าไปที่ในส่วนของ ไอ ดี ของเรานะแล้วก็เข้ามาที่ Find My Phone ครับพอกดไปที่ Find My Phone ให้กดเนี่ยฮะที่ on อยู่นะครับให้กด off ครับกด off เลยครับจากนั้นจะให้ใส่ password เพื่อยืนยันเป็นความเป็นเจ้าของเรานะครับก็เราก็ใส่ไปครับพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ password นะครับให้กด turn off ครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถนำเจ้าสมาร์ทโฟนไปต่อกับคอมพิวเตอร์เรานะครับแล้วก็ Restore ได้เลยครับเข้ามาต่อที่ขั้นตอนที่ห้าครับการ Restore นะครับก็คือนำสมาร์ทโฟน iPhone ของเรานะครับมาเชื่อมต่อกับสายนะครับจากนั้นให้เปิด iTunes ครับพอเปิด iTunes ปุ๊บนะครับเครื่องก็จะทำการค้นหานะครับก็คือเจอ iPhone ของเราแล้วนะครับก็กดเข้าไปครับดับเบิลคลิกเหมือนเดิมเลยครับตอนที่เรา backup นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับหัวข้อที่เราต้องกดก็คือหัวข้อ Restore เครื่องครับตอนนี้ก็คือกดเข้าไป Restore จากนั้นก็จะบอกเป็นชื่อในส่วนของสมาร์ทโฟนเรานะครับในตัวของการ Restore นะครับ Backup ล่าสุดคือวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับก็กด Restore ได้ทันทีเราต้องใส่ password เพราะเราตั้ง password ไว้นะครับแล้วก็ใส่ password ไปครับพอเรากด password ไปเสร็จระบบก็จะทำการ Restore Backup เครื่องให้เราแล้วนะครับตอนนี้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เครื่องกำลังทำการ Restore นะครับอยู่ในโทรศัพท์ในมือผมเห็นไหมครับสมาร์ทโฟนก็จะขึ้นคำว่าตอนนี้ Restore อยู่ก็คือมันทำการ Restore Process อยู่แล้วเราก็รอในส่วนของการ Restore ให้เสร็จเรียบร้อยครับเราก็สามารถใช้เจ้าสมาร์ทโฟนของเราได้แล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับ ห้า ขั้นตอนในการ Backup และ Restore iPhone ใน iTunes ต้องบอกว่าเทคนิคนี้นะครับใครที่ใช้ iPhone นะครับหรือ iOS นะครับควรจะต้องรู้ไว้นะครับเพราะว่ากรณีที่เครื่องเรานะครับมีปัญหาเราก็สามารถ Restore ได้อย่างเช่นเราลืม password อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับที่เราควรต้องรู้ไว้ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง แคท ไฟว์ ที ครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ แคท ไฟว์ ที ครับ